ตลอดชีวิต เชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูก
เฮ้ยขยับหน่อย ถอยหลังไปหน่อยเพื่อน ครับ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น
เฮ้ยช่วยขยับจักรยาน
แปลกๆที่ไม่เคยใส่อ่ะ
พี่ตั้น เข้ามา
เฮ้ย
เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง
วันนี้ แพนดูสวยจัง
ขอบใจนะ เรานึกว่า นายจะเลิกเป็นเพื่อนกับเราแล้วซะอีก
เราขอโทษนะเรื่องเมื่อวานเนี่ย พอดีเราช็อกทำตัวไม่ถูกน่ะ ก็เลย ขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะเป็นไรไหมอ่ะ ถ้าเราจะขอ แพนเป็นมากกว่าเพื่อนน่ะ
มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนอะเหรอ
บ้า มากกว่าเพื่อน ก็คือเพื่อนที่รู้ใจแล้วก็ คอยดูแลกันตลอดไปไง
แล้วเป็นเพราะอะไรเธอนั้นยิ่งมาใกล้
อืม
หรือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง
จะว่าไปแล้ว แพนแต่งตัวแบบผู้หญิงแบบเนี้ย ก็ดูสวยน่ารักแปลกๆดีเหมือนกันนะ
พอแค่นี้ก่อน
บ้า
แหม จะได้พี่สะใภ้เราหรือเปล่าเนาะ
นี่ แซวพี่เหรอฮะ
กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะ
เฮ้ย
ไอ้พอ เอา แหม เดี๋ยวนี้เองนี่หมามืดนะ เตี้ย แต่ว่ามีระดับ
โหยฟิล ระดับข้านะเว้ยไม่เน้นปริมาณ คัดสรรแต่คุณภาพเว้ย
แนะนำให้รู้จักหน่อยดิ
นี่ฟิลเพื่อนผมครับ
ฟิล
หญิงค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะคะ
ยินดีเหมือนกันครับ เฮ้ยเยอะเยอะพอเลยทะลึ่งทะลึ่งแฟนข้าเว้ย
เฮ้ย แต่ว่า ทำไมผมรู้สึกคุ้นหน้าคุณมากๆเลยอะครับ เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
โหยฟิล มุกเด็กว่ะ นิ่งจะหม้อเนี่ยอย่านะเว้ยแฟนข้าข้าหวง
ข้าไม่ได้หม้อเลยเว้ย แต่ว่า ข้ารู้สึกมันติดติดหัวยังไงไม่รู้อะ นึกไม่ออกอะเหมือนรู้จักมาก่อนอะ
เฮ้ยจำเราไม่ได้จริงๆเหรอวะ
จำไม่ได้อะ
เฮ้ยจำไม่ได้จริงๆเหรอวะที่เคยเล่นฟุตบอลด้วยกันไง นึกดีๆดิ
อ๋อ สมชายนรสิงห์
เฮ้ย
เฮ้ย
เบาดิวะ ไม่ได้ชื่อสมชายแล้วเว้ยฉันเปลี่ยนชื่อแล้วสมหญิง
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยมากๆเลยอะ
คิดถึงมากก็ได้คิดถึงอ่ะ ไม่เจอนานมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อน
สวยป่ะ
แกยังเล่นฟุตบอล ตัวดำๆอยู่เลยอะ
เป็นไงสวยไหม
เฮ้ยฟิล เอ็งอย่าบอกนะเว้ยว่าเอ็งรู้จักหญิงตั้งแต่ เขาเป็นผู้ชายอะ
ก็เออสิวะเนี่ยเพื่อนข้าสมัยอนุบาลเลย รู้จักกันมานานมาก เนี่ย และเองอะเมื่อก่อนอะหาว่าข้าเป็นเก้งกวางแล้วดูดิ โดนซะเองเลยเป็นไงล่ะ
เออ ฟิลข้าว่าเขามีธุระเว้ยเออ
จะไปไหนจะรีบไปไหน
ที่รักจะไปไหนอะคะไม่เอาไม่ให้ไปถ้าไปหญิงไปด้วย
ไปเข้าห้องน้ำไง ไปเข้าห้องน้ำ เออฟิลปล่อยไหมฟิลปล่อยเนาะนะฟิลนะฟิลปล่อยไป
ไปด้วยกัน ที่รักไปไหนคะพาพาไปไหน สมหญิงก่อนแล้วนะ ที่รักกลับมานี่เดี๋ยวนี้
จับจับจับให้ได้
กลับมาให้ตีก็เดี๋ยวนี้ไม่ยอมแล้วนะ ที่รักไปไหน
เนี่ยแหละไอ้ชายที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ สวยมากเลย
บ้าแล้ว
Test test นักเรียนทุกคนฟังทางนี้ผอ.รู้สึกดีใจมาก ที่โรงเรียนเยาวพัฒน์ของเรา ได้แชมป์ชัยชนะถ้วย Tsports คัพมาอย่างเต็มภาคภูมิ ต้องขอขอบคุณโค้ชเจนแล้วก็หลานอลันที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ และที่สำคัญที่สุด ต้องขอขอบคุณ ทีมฟุตบอลทุกคนที่ทุ่มเทมุ่งมั่นฝึกซ้อม ที่ทำให้เยาวพัฒน์ของเราได้แชมป์ถ้วย Tsports ครับ ถึงเวลาแล้ว ที่พวกเราทุกคน จะได้ฉลอง ชัยชนะในการแข่งขันที่ได้มาในครั้งนี้ ปรบมือค่ะ เอาพวกเราทุกคน มาเฉลิมฉลองกันให้เต็มที่เลยนะลูกนะแล้ว music ขึ้น
ศรัทธาหัวใจ ไปให้สุดฝัน มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
มีคนเคยบอกว่า ชีวิตเหมือนดังเกมกีฬา เมื่อเราอยู่ในสนามแข่งขัน เราจะท้อถอยไม่ได้ แม้อุปสรรคจะมากแค่ไหน เพราะลูกกลมๆ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ มันอยู่ที่เราจะผลักดันให้ลูกกลมๆนั้นมันกลิ้งไปทางไหน จะซ้ายหรือขวา จะดีหรือเลว จะสมหวังหรือจะผิดหวัง จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเอง เมื่อเรามีความศรัทธาในหัวใจ ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลแค่ไหน เราจะไปให้สุดฝันเพื่อคว้ามันมาให้ได้ และสุดท้ายไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน เมื่อถึงปลายทางแห่งความสำเร็จ เมื่อความฝันนั้นเป็นจริง มันจะมาพร้อมกับรอยยิ้ม แห่งความสุขที่หอมหวาน และความภาคภูมิใจที่งดงาม เปี่ยมไปด้วยความประทับใจไม่รู้ลืม
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go.